สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำเป็นรถยนต์นิสสัน ซันนี่นะคะ รถยนต์ปี สองพัน นะคะ ทุกคนเกียร์ออโต้ค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ ภายนอกยังโอเคนะคะ ภายในกระโปรงหลังโอเคนะคะ ทุกคนมีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านสวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ เกียร์ออโต้พร้อมใช้งานนะคะนิสสัน ซันนี่ ปี สองพัน นะคะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน สนใจดูรถได้ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรเจ้าของนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ หรือว่าต้องการไปดูรถก็ไปได้เลยนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ก่อนออกเดินทางก็อย่าลืมโทรนัดกับเจ้าของกันก่อนนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ